สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเทพจีน ใต้ฮงกงหลังเจ้าพ่อเสือปีสองห้าสามเก้าองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงไม่มีห่วงอายุแปดสิบสองปีปีสองห้าศูนย์สามองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น นางพญา หลังยัน กุวัดสลาปูน พระเม็ดน้อยหน่า องค์นี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินปีสองห้าศูนย์ศูนย์ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณหน้าฝรั่งยอดขุนพล หนึ่งในห้ารูปหล่อชุดเบญจภาคี วัดศิลาโมง องค์นี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงสมเด็จวัดสามปื้ม พระครู สังฆ บริบาล สุวรรณปีสองห้าสองหนึ่ง องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อ หลังยันน้ำเต้าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นสิงห์ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มพิมพ์ใหญ่ คอยาวจังหวัดสิงห์บุรี อันนี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินรุ่นกฐินห้าศูนย์ ตอกวอถอ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลอหก หลังเจ้าคุณนอปีหนึ่งสามองค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครั้งที่หนึ่งจังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ สวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหน้าบันเก้ากาหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอปีหนึ่งห้า องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้า หลังพระพุทธชินราชปีสองห้าหนึ่งหนึ่งองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชวัดใหญ่พิษณุโลกปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระห้าเหลี่ยมพ่อลี องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกิ่งหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสี่ศูนย์พร้อมกล่อง องค์นี้นะคะพี่ขอที่พันห้านะคะ สวยนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ สวยมากเลยนะคะพี่องค์นี้องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพัดยศ หนึ่งร้อยสามสิบหกปี เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทอง ลงยาสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น ปิดตาจัมโบ้ปิดตาปลดหนี้ สมเด็จปกโพ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพสามไตรมาสปีสองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสาม กล่องนี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น จตุคามหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินปลุกเสก องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม พิมพ์ในโพรุ่น สุขสิริสอน วัดเล่งเนยยี่ปีสองห้าสี่แปด อันนี้ขอที่สามร้อยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ